ชิ้นกระโปรงนะคะ ชิ้นกระโปรงทำเหมือนกับ ช่วงระบายคอเลยนะคะ พับมาที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาเย็บ top stitch ข้างล่างแบบนี้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้านบนนะคะ เย็บรูดเนานะ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ด้านบนเย็บรูดเนาสามเส้นเหมือนเดิมนะคะสามเส้นเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะเรารูดเนานะคะ รูดเนาและเย็บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมา ประกอบตัวเสื้อกระโปรงกับตัวเสื้อโดยการนะคะ พับแบ่งครึ่งก่อนนะคะ เพื่อทำการรูดเนา เพื่อทำการรูดนะคะ รูดเส้นที่เราเนาไว้นะคะ ค่ะ ก็พยายามขยายให้ได้เท่านะคะ แล้วก็ เราจะ หาจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมค่ะ ด้านถูกนะคะ ด้านถูกชนด้านถูก กลัดแล้วก็จะได้แบบนี้ เสียงแหบแล้วนะคะ <laughs> ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้แล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ เย็บนี่คือแล้วแต่ถนัดเลยว่าเพื่อนๆจะเย็บ ฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็เอาแล้วแต่ถนัดนะคะ อันนี้คือเย็บเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม ออกมาสวยเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บ top stitch กันนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะ เย็บ top stitch ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เย็บ top stitch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ เห็นไหม สวยเลยเนาะ ต่อไปเราจะมา จัดการกับ ตะเข็บด้านหลังกันนะคะ ตรงไหนที่มันมีได้มีอะไรเราก็ เล็มๆออกนะคะ ส่วนด้านหลังนี้ด้านในนี้ ถ้ามันเรียบร้อยถูกใจเพื่อนๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องอ่า คลิปออกก็ได้นะคะ ไม่ต้องทริมออกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันขยึกขยือนะคะ ถ้ามันเป็นแบบไม่เรียบร้อย อาจจะมือใหม่ยังไม่ค่อยถนัดก็ใช้วิธีการทริมนะคะ ทริมออก นะคะ ตัดเนี้ยค่ะ ส่วนเนี้ยออกไปนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกด้วยกันลุ่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะ อันนี้เราจะมาเย็บในส่วนนี้กัน ดูนะคะ พับด้านหลังนะคะ ตะเข็บด้านหลังเข้าไปนะคะที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ อันนี้นะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เห็นไหม พับเข้าไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ใช้ เข็มหมุดกรัดไว้นะคะ หรือจะใช้ ตัวนี้ช่วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเนาะ แล้วเราก็จะมาเย็บนะคะ เย็บ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ขอบเอวนะคะ เย็บมาถึงขอบเอวตรงนี้นะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ขีดเส้นไกด์ ขีดเส้นไกด์ไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เพื่อจะเอาอีกฝั่งหนึ่งมาทับซ้อนแบบนี้ ถนัดด้านไหนนะคะ ก็ทำด้านนั้นเลย แอดมี่ก็จะถนัดบางนี้เนาะ ถนัดมาทางนี้ ทับมาเลยค่ะ ทับมาที่ที่เราขีดไว้นะคะ ที่เราทำการขีดไว้นี่นะคะ นะ แล้วเราจะทำการเย็บนะคะ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มาจนถึงขอบที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ วนกลับ ลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะ เห็นไหม เย็บขึ้นไป แล้วก็วนลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปติดกระดุมกันนะคะ ติดกระดุมเรียบร้อยแล้วก็ไปทำการ ตกแต่ง ต่อไปก็เสร็จแล้วค่ะ